อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอน ซื้อของในตลาดชุมชนใน สตรีม นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเออติดตั้ง สตรีม นะครับ ก็ทุกคนก็อาจจะติดตั้งเสร็จแล้ว อ่า ก็ล็อกอินปึ๊บปึ๊บเราก็เข้ามาในหน้า สตรีม นะครับ แล้วก็กดเข้าไปในชุมชนนะครับ อ่าแล้วเราก็กดเข้าไปในตลาดนะครับ อ่า ก็จะมีเงื่อนไขนะครับในการใช้ สตรีม นะครับ มีอยู่สามอย่างนะครับ ก็คือเติมเงิน Steam Wallet มากกว่า สองร้อย บาท เข้า ไอ ดี เกิน สามสิบ วันนะครับ อันข้อสองนะครับ ก็คือเปิดใช้งาน Steam Card เกิน สิบห้า วันนะครับ สาม ในขณะสั่งซื้อเครื่องที่ใช้งานต้องล็อกอินเข้าระบบเกิน เจ็ด วันนะครับ และติดตั้ง Windows รวมทั้ง Steam เกิน เจ็ด วันนะครับ ก็สามอย่างง่ายๆนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก พอเราทำเงื่อนไขสามอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะซื้ออะไรก็ได้เลยนะครับ มันมีหลายเกมนะครับ ซี เอส จี โอ Dota ทู อะไรพวกนี้ครับ แต่วันนี้ผมจะมายกตัวอย่าง Team Fortress นะครับ อ่า พอเราเข้า Team Fortress มาแล้ว เราก็หาของที่เราจะซื้อเลยนะครับ ก็ง่ายๆ อ่า เช่นผมอยากจะได้อันนี้ อ่า ผมก็กดซื้อราคาที่ถูกที่สุด อ่า แต่อันนี้ผมไม่มีตังค์นะครับ ถ้า ถ้าทุกคนมีตังค์นะ มันจะสามารถซื้อได้นะครับ เราต้องกดยืนยันยอมรับอะไรตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะเป็นติ๊กนะครับ พอติ๊กแล้วเราก็สามารถกดปุ่มเขียวได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ พอเราซื้อเสร็จเราก็เข้าไปใน Team Fortress นะครับ แล้วก็ไปรับของนะครับ ก็มันก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับ นิดเดียว ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ